สวัสดีค่ะ วันนี้อิ๋วอยู่ที่แกรนด์ พาราโน่นะคะ ห้องที่อิ๋วจะพาไปชมนี้นะคะ เป็นห้องขนาด 41.66 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ซึ่งคอนโดนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับสี่แยกดอนจันทน์นะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะจะมีอยู่หลายที่มากๆเลยค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบายไปมาสะดวกนะคะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของห้างสรรพสินค้านะคะ ใกล้ๆนี้เลยก็จะอยู่ใกล้กับบิ๊กซีดอนจันทน์นะคะเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะ แล้วก็เซ็นทรัลเฟสค่ะ ใกล้ห้างแมคโครด้วยนะคะ ในส่วนของโรงเรียนนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย โรงเรียนวารี โรงเรียนนานาชาติยูนิตี้คอนคอร์ด โรงเรียนนานาชาติ ABS ค่ะ ในส่วนของโรงพยาบาลนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลราชเวชนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะแล้วก็ที่อิ๋วยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้นะคะ ซึ่งด้านขวามือของอิ๋วนะคะ ก็จะเป็นฟิตเนสนะคะ ห้องฟิตเนสเนาะ ส่วนสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะอยู่บนดาดฟ้าของคอนโดนี้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกของคอนโดนี้นะคะ นอกจากจะมีห้องฟิตเนสสระว่ายน้ำแล้วนะคะ ก็ยังมีกล้อง CCTV ติดทั่วตึกเลยนะคะ แล้วก็การเข้าออกนะคะ ก็จะใช้ระบบคีย์การ์ดค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบนห้องกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องแล้วนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ที่อิ๋วเข้ามาตรงประตูนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ เคาน์เตอร์ครัวเนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ เรามาเริ่มจากตรงนี้ก่อนละกันนะคะว่าตู้เก็บรองเท้าตรงนี้มี 3 ชั้นเนาะ นี่ สามารถเก็บรองเท้าหรือว่าเก็บของใช้ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้พร้อมกับการขายเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะมีตู้เย็นให้เป็นขนาด 2 ประตูนะคะ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยค่ะ ส่วนเคาน์เตอร์ครัวนี่นะคะจะเป็นท็อปหินเนาะสีดำนะคะ สามารถเตรียมอาหารวางของใช้เครื่องปรุงต่างๆได้เลยค่ะ มีซิงค์น้ำให้ด้วยนะคะ ส่วนเตาแก๊สก็จะเป็นเตาไฟฟ้าค่ะ มี2แบบ2หัวนะคะ ส่วนด้านบนจะเป็นแบบที่เก็บของค่ะ ด้านนี้นี่ค่ะ ที่เก็บของใช้เยอะแยะมากมายได้เลยนะคะเตาไฟฟ้าเราจะมีฮูดให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะในส่วนของด้านนี้จะมีโต๊ะรับประทานอาหารให้ด้วยนะคะสำหรับ2ที่นั่งค่ะเป็นโต๊ะกระจกสวยงามมากๆค่ะ เหมาะสำหรับ ครอบครัวเล็กๆนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็น โซนของห้องรับแขกนะคะจะมีตู้วางทีวีพร้อมทีวีนะคะโต๊ะกลางให้ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะคะ จะแปลกกว่าห้องอื่นมากๆเลยค่ะซึ่งจะมี เขาเรียกว่า เป็นเตียงแบบ นี่ค่ะเป็นแบบโซฟาแบบทำเป็นเตียงนอนได้เนาะด้านนี้มีที่นอนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นระเบียงค่ะซึ่งระเบียงจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ห้องนี้มีแอร์ให้1ตัวค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะนี่ค่ะจะมีเตียงขนาด6ฟุตให้นะคะพร้อมกับที่นอนหมอนแล้วก็ผ้าปูให้ค่ะในส่วนของหัวเตียงนะคะเก๋ไก๋มากๆเลยค่ะนี่ค่ะเขาติดวอลเปเปอร์ให้นะคะลายนี้ชอบแบบคุมโทนมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ในส่วนของปลายเตียงนะคะไอ้ตรงนี้เราสามารถซื้อทีวีแบบ เป็นแบบแขวนเนาะมาติดตรงผนังตรงนี้ได้ค่ะสำหรับนอนดูทีวีได้ค่ะเรามาดูในส่วนของนี่ก่อน ด้านนี้นะคะจะมีโต๊ะทำงานให้1ตัวพร้อมตู้เก็บของเนาะแล้วก็ระเบียงไม่มีเนาะด้านนี้แต่จะเป็นแบบ นี่ค่ะจะเป็นหน้าต่างแบบกระจกแบบ เต็มเขาเรียกว่าเต็มฟากนี้เลยนะคะสำหรับแบบนอนแล้วก็ดูวิวดูบรรยากาศข้างนอกได้เลยค่ะ เราไปดูห้องน้ำกันค่ะ อ๋อก่อนจะดูห้องน้ำนี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าจะมีอยู่ 3 ช่องใหญ่ ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ เก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลยค่ะ พร้อมด้านบนนะคะจะเป็นที่เก็บของนะคะ เก็บหมอน เก็บแบบผ้าปูสำรองอะไรได้ไว้ด้านบนได้เลยค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะนี่ค่ะแบบ ห้องน้ำนี้นะคะ พิเศษตรงที่ว่ามีทั้งอ่างอาบน้ำแล้วก็ตู้แบบอาบน้ำแบบกระจกนะคะ แบบแบ่งพื้นที่โซนเปียกโซนแห้งได้เลยค่ะ จะมีฝักบัวให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ค่ะ ในส่วนของด้านนี้นะคะ จะมีโถสุขภัณฑ์พร้อมกับอ่างล้างหน้านะคะ ที่อิ๋วชอบมากๆห้องนี้คือกระจกบานใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้องที่อิ๋วพาไปชมในวันนี้ ย้ำอีกทีนะคะ ห้องนี้เป็นห้องแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ เนื้อที่อยู่ที่ 41.66 ตารางเมตรนะคะทำเลที่ตั้งจะอยู่ใกล้กับ สี่แยกดอนจันทน์นะคะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ใกล้กับห้างสรรพสินค้ามากมายนะคะ ใกล้โรงเรียนนานาชาติ แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่ออิ๋วได้ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อิ๋วทำคลิปต่อไปอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ